สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Hot Issue นะครับก็ทักทายแฟนๆรายการที่รับชมอยู่ทาง DAOL Channel นะครับทาง Facebook ทาง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับอีกหนึ่งช่องทางของเรานะครับทาง LINE Official Account นะครับเข้ามาเป็นเพื่อนกันได้ติดตามข้อมูลข่าวสารผลิตภัณฑ์และบริการดีๆจากทาง DAO กันได้นะครับสถานการณ์ตอนนี้ประเด็นที่ดูจะมีความตึงเครียดและเป็นสถานการณ์ที่ดูไม่ค่อยดีเพิ่มขึ้นมาแล้วก็กำลังเป็นที่จับตาของโลกกันอยู่ก็คือเรื่องของการสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับสงครามกำลังจะเข้ามาสู่สถานการณ์ที่ตึงเครียดมากขึ้นนะครับหลังจากกลุ่มชาติพันธมิตร NATO ดูเหมือนจะให้การสนับสนุนยูเครนในการใช้อาวุธโจมตีเข้าไปที่รัสเซียนะครับเรื่องนี้เป็นยังไงดูมีประเด็นที่จะต้องติดตามกันนะวันนี้ผมหยิบ ประเด็นบทวิเคราะห์ของ The Economist กับทาง Foreign Affairs มาเล่าให้ฟังนะครับจะเกิดอะไรขึ้นถ้าสมมุติว่ายูเครนแพ้การสู้รบครั้งนี้ทางรอยเตอร์เขารายงานว่าการลุกรานยูเครนของรัสเซียในปี 2565 เนี่ยก่อให้เกิดการขัดแย้งครั้งเลวร้ายที่สุดในความสัมพันธ์กับชาติตะวันตกในรอบ 60 ปีนะครับการลุกรานดังกล่าวเนี่ยส่งผลให้พลเรือนชาวยูเครนเสียชีวิตหลายหมื่นคนหลายล้านคนต้องหลบหนีไปต่างประเทศและเมืองในยูเครนกลายเป็นซากปรักหักพัง รัสเซียได้ควบคุมพื้นที่ 18% ของยูเครนและกำลังลุกคืบเปิดแนวรบใหม่ในภูมิภาคคาคีฟ ชาติตะวันตกได้ถกเถียงกันว่าจะทำอะไรได้อีกบ้างหลังจากส่งความช่วยเหลืออาวุธรวมถึงข่าวกรองแก่ยูเครนเป็นมูลค่าหลายแสนล้านดอลลาร์นั่นเป็นที่มาของท่าทีล่าสุดของทาง NATO คือการที่แยนสโตเทนเบิร์กเลขาธิการ NATO ได้กล่าวกับ The Economist ว่า สมาชิกพันธมิตร NATO ควรปล่อยให้ยูเครนโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียด้วยอาวุธจากชาติตะวันตกซึ่งเป็นมุมมองที่ได้รับการสนับสนุนจากสมาชิก NATO บางส่วนแต่ไม่ใช่สหรัฐ ขณะที่ประธานาธิบดีฝรั่งเศสและก็เยอรมันก็ได้ประสานเสียงแล้วก็ออกมายอมรับตรงนี้ว่ายูเครนควรใช้อาวุธจากชาติตะวันตกโจมตีรัสเซียตรงนี้นำมาซึ่งการตอบโต้ในทันทีและเป็นการส่งสัญญาณเตือนกลับมาจากผู้นำรัสเซียนะครับก็คือวลาดิเมียร์ปูตินนั่นเองวลาดิเมียร์ปูตินพูดในการแถลงข่าวที่เมืองทาชเคนต์ประเทศอุซเบกิสถานเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่า นี่เป็นสิ่งที่พวกเขาควรคำนึงถึงก่อนที่จะพูดถึงการโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียปูตินได้เตือนว่าชาติสมาชิก NATO ในยุโรปกำลังเล่นกับไฟที่เสนอให้ยูเครนใช้อาวุธของชาติตะวันตกโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียนี่อาจก่อให้เกิดการขัดแย้งเป็นความขัดแย้งระดับโลกเลย การลุกลามอย่างต่อเนื่องสามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ร้ายแรงหากผลกระทบร้ายแรงเหล่านี้เกิดขึ้นในยุโรปสหรัฐจะทำอย่างไรชาติตะวันตกต้องการให้เกิดความขัดแย้งระดับโลกขึ้นหรือนี่คือคำพูดของปูตินที่เตือนกลับมานะครับ ในรายงานเขาบอกว่าการสู้รบในเวลานี้รัสเซียได้เปิดฉากการโจมตี ยูเครนวิกฤตของสงครามยูเครนกำลังทวีความรุนแรงขึ้นจนกลายเป็นสิ่งที่นักการทูตกล่าวว่านี่อาจเป็นช่วงที่อันตรายที่สุดในปัจจุบันคำถามที่เกิดขึ้นในเวลานี้ก็คือถ้ายูเครนแพ้รัสเซียจะเกิดอะไรขึ้นตามมา ผมหยิบบทวิเคราะห์ของ The Economist เขาพูดเรื่องนี้ออกมาให้ฟังนะครับเขาบอกว่าความหวังในการลุกตอบโต้ของยูเครนที่จะผลักดันรัสเซียให้กลับไปดินแดนของตนเองเนี่ยหมดสิ้นลงไปน่าเศร้าที่สงครามกลับมาอีกครั้งในทวีปนี้หากการลุกรานของปูตินประสบความสำเร็จความพ่ายแพ้ของยูเครนจะเป็นเหตุการณ์ที่น่าอับอายของชาติตะวันตกโดยเฉพาะสหภาพยุโรปซึ่งเป็นประเทศที่มีบรรทัดฐานเรื่องเสรีนิยมแบบสากลที่สูงมากยุโรปให้การสนับสนุนยูเครนอย่างมากเท่าที่จะทำได้ทั้งการส่งอาวุธการใช้เงินของสหภาพยุโรปเพื่อซื้ออาวุธการสนับสนุนทางการเงินของยูเครนรับผู้ลี้ภัยหลายล้านคนและก็ใช้การคว่ำบาตรรัสเซียหลายสิบรอบรวมถึงการไม่นำเข้าก๊าซจากรัสเซียเรื่องนี้ผมได้พูดไปใน Hot Issue เมื่อตอนก่อนหน้านี้นะครับลองย้อนไปฟังได้เขาบอกว่าหากยูเครนพ่ายแพ้จะมีผลต่อการเจรจาข้อสันติภาพที่จะมีผลเกี่ยวข้องกับภูมิรัฐศาสตร์โดยเฉพาะหากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปลายปีนี้ซึ่งทรัมป์ไม่ได้มีท่าทีสนับสนุน NATO หากกองทัพยูเครนพังทลายลงรัสเซียจะเข้ามาควบคุมยูเครนทำให้ยูเครนอยู่ภายใต้ระบบการปกครองแบบหุ่นเชิดแบบเบลารุสก็ได้ ทางนิตยสาร Foreign Affairs เขาบอกตรงนี้นะครับเขาบอกว่า เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา NATO ซึ่งเป็นพันธมิตรทางทหารที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกได้เฉลิมฉลองครบรอบ 75 ปีแต่บางคนมองว่านี่อาจเป็นวันครบรอบครั้งสุดท้ายที่สหรัฐมีบทบาทในการเป็นผู้นำของ NATO ซึ่งหากทรัมป์ชนะการเลือกตั้งเขาอาจจะไม่สนับสนุน NATO ก็เป็นได้นะครับนี่เป็นประเด็นที่มีการพูดถึงตรงนี้กัน หากสหรัฐอ่อนกำลังลงหรือยุติการสนับสนุนด้านกลาโหมต่อยุโรปประเทศต่างๆในยุโรปจะรู้สึกอ่อนแอมากขึ้นและอาจลังเลมากขึ้นที่จะส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารที่สำคัญของตนเองให้กับยูเครน รัฐบาลยูเครนอาจถูกบังคับให้เจรจาข้อตกลงที่ไม่ได้เปรียบกับรัสเซียซึ่งจะทำให้ยูเครนกลายเป็นรัฐที่มีความเสี่ยงทางทหารและเศรษฐกิจในการต่อสู้กับรัสเซีย ผลที่ตามมาต่อชาติสมาชิก NATO ก็คือ NATO จะต้องดิ้นรนเพื่อติดตั้งระบบป้องกันการลุกรานจากรัสเซียเพิ่มเติมรัสเซียกำลังอยู่ในภาวะสงครามมีการทุ่มเงินงบประมาณ 6% ของ GDP ไปกับการป้องกันประเทศผู้นำรัสเซียมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติภารกิจเพื่อรวมการปกครองที่เรียกว่าโลกรัสเซียมอสโกสามารถสร้างกองทัพใหม่ได้ค่อนข้างรวดเร็วหลังจากการปราบปรามยูเครนแล้วปูตินอาจจะมุ่งความสนใจไปที่กลุ่มประเทศบอลติกซึ่งปูตินอ้างว่าเคยเป็นดินแดนทางประวัติศาสตร์ของรัสเซีย ขณะที่ประเทศต่างๆใน NATO ใช้จ่ายรวมกันประมาณ 2% ของ GDP ในการป้องกันประเทศแต่ในกรณีที่ไม่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐกองทัพยุโรปก็ยังไม่มีการเตรียมพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เพียงพอที่จะสามารถต่อสู้กับศัตรูที่มีอำนาจได้ ยุโรปยังคงพึ่งพาสหรัฐอย่างหนักในหลายพื้นที่ที่สำคัญ ยุโรปยังขาดเครื่องมืออุปกรณ์สำคัญหลายอย่างที่จำเป็นสำหรับการป้องกันประเทศ รวมถึงความสามารถในการขนส่งทางอากาศ การเติมเชื้อเพลิงทางอากาศ การป้องกันทางอากาศระดับสูง ทั้งหมดนี้จัดหาโดยสหรัฐอเมริกาเป็นหลัก หากไม่มีความช่วยเหลือจากอเมริกา NATO จะสูญเสียความได้เปรียบทางทหารเหนือรัสเซียไปมาก Foreign Affairs เขายังพูดไปถึงด้วยนะครับ เขาบอกว่าหากสหรัฐละทิ้ง NATO การป้องปรามด้วยอาวุธนิวเคลียร์จะมีปัญหา ทำให้ยุโรปต้องพึ่งพาหัวรบนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ของอังกฤษและฝรั่งเศสที่มีรวมกันไม่ถึง 600 ลูก แน่นอนว่าเรื่องนี้จะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างแน่นอน ผลกระทบที่จะเกิดต่อเศรษฐกิจสหรัฐเองก็คือ หากเกิดสงครามการสู้รบไปที่รัสเซียหรือจีน ต้นทุนทางเศรษฐกิจก็จะพุ่งสูงขึ้น เขายกตัวอย่างว่านักรบฮูตีเพียงไม่กี่คนในเยเมนสามารถขัดขวางการขนส่งทั่วโลกผ่านการโจมตีในทะเลแดง เพราะความสัมพันธ์ระหว่างการค้ากับเรื่องความปลอดภัยเริ่มมีความสัมพันธ์กันมากขึ้น ในปีที่ผ่านมาการค้าสินค้าข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกมีมูลค่าสูงถึง 1.2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ มีเงินลงทุนประมาณ 4 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในอุตสาหกรรมของยุโรป ชาวอเมริกันประมาณ 5 ล้านคนทำงานในอุตสาหกรรมที่มีชาวยุโรปเป็นเจ้าของ สหรัฐจึงมีส่วนได้ส่วนเสียทางเศรษฐกิจมหาศาลในยุโรป คำตอบของคำถามที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้ายูเครนแพ้สงคราม คำตอบก็คือจะต้องไม่แพ้เด็ดขาด นี่คือเหตุผลว่าท่าทีของ NATO ถึงพยายามสนับสนุนยูเครนให้ต่อสู้กับรัสเซียต่อ แน่นอนว่าเป็นประเด็นที่จะต้องติดตามอย่างมากเลย ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับเศรษฐกิจของ สหรัฐแน่นอนว่าจะมีผลต่อเศรษฐกิจของโลกด้วยนั่นเอง